กราบสวัสดีท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาว Tharinee Chairat รหัสนักศึกษา 644186014 สาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตหลังจบม.6 ค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งนะคะที่หลังจบม.6 ไปแล้ว ไม่อยากเข้ามหาวิทยาลัยใกล้ๆบ้านค่ะ คำถามว่า ทำไมถึงไม่อยากเข้ามหาวิทยาลัยใกล้ๆบ้านหรอคะ ปัจจัยหลักๆเลยก็คือ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมดิฉันใช้ชีวิตอยู่แต่โรงเรียนแถวๆบ้านมาตลอด ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย และอีกสิ่งสำคัญหนึ่งก็คือ เบื่อที่ต้องมานั่งฟังคำบ่นของพ่อแม่ ดิฉันก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากเปิดหูเปิดตาพบเจอกับสิ่งใหม่ๆ ดิฉันเลยลองไปสมัครที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง โดยที่ไม่ได้บอกพ่อแม่ค่ะ เพราะกลัวว่าท่านจะไม่ให้ไปค่ะ แต่พอมาวันหนึ่ง ดิฉันก็เลยตัดสินใจบอกพ่อแม่ค่ะว่า ดิฉันลองไปสมัครมหาวิทยาลัยวิทยาลัยหนึ่งซึ่งไกลจากบ้านค่ะ และเป็นไปตามอย่างที่คิดค่ะ พ่อแม่ของดิฉันไม่อนุญาตให้ไปค่ะ เพราะว่าท่านกลัวว่า ดิฉันจะดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยความเป็นห่วงของท่านนะคะ สุดท้ายดิฉันก็เลยตัดสินใจเข้ามหาวิทยาลัยใกล้บ้านค่ะ โดยขอโควต้าจากโรงเรียนที่มีค่ะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ และดิฉันก็ได้โควต้าจากโรงเรียนเพื่อมาเข้ารับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ โดยสาขาที่ดิฉันเลือกก็คือสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ พอมหาวิทยาลัยประกาศรายชื่อผู้ที่สอบติดนะคะ ก็คือวันนั้นหนูดีใจมากๆค่ะ ที่หนูได้สอบติดสาขาการศึกษาปฐมวัยค่ะ ซึ่งมันเป็นความชอบของหนูด้วยค่ะ ก็คือ หนูอยากขึ้นไปสอนเด็กบนดอยค่ะ ช่วงแรกๆที่เริ่มเรียนนะคะ ก็คิดว่าโอ๊ยสนุกจังเลย ทำไมถึง เรียนง่ายขนาดนี้ งานน้อยจัง มันคงไม่เหนื่อยอะไรมากหรอก แต่พอเรียนไปประมาณ1เทอมนะคะ ก็มีความคิดว่าใช่ค่ะ มันเรียนไม่ยาก แต่ งานเยอะนะ ถ้าใจรักก็ต้องเรียน เรียนให้จบค่ะ พอเริ่มเข้ามาเทอมที่2นะคะ ก็ แรกๆก็ งานมาเต็มๆเลยค่ะ แต่ก็สู้มาได้จนวันหนึ่งรู้สึกเหนื่อยท้อ รู้สึกแบบ ไม่เหลือใคร ไม่มีใครให้คอยให้กำลังใจ ช่วงนั้นเป็นอารมณ์ที่ดาวมากๆเลยค่ะ แต่ก็ มามองดูพ่อแม่นะคะว่าแบบ พวกท่านหวังในตัวดิฉันมากค่ะ แต่ดิฉัน จะท้อเลยเหรอ ดิฉันก็คิดประมาณนี้ค่ะ พอ นั่งคิดไปนั่งคิดมาดิฉันก็ คิดได้ว่าสู้สิ เราต้องสู้ เราทำได้อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรที่เราพยายามแล้วมันไม่สำเร็จ ถ้ามันไม่สำเร็จเราก็ต้องพยายามอยู่แบบนั้นค่ะ แล้วเราก็ได้พูดกับตัวเองไว้ว่า เอาเถอะนะ ถึงงานมันจะเยอะ แต่ใจเรารัก เราผ่านมันไปได้อยู่แล้วค่ะ เราเรียนมาได้ขนาดนี้แล้ว เราจะทิ้งมันไปได้ง่ายๆเลยเหรอ วันนั้นกว่าเราจะได้ทราบรายชื่อที่มหาวิทยาลัยประกาศนะคะว่าสอบติดหรือเปล่า เราก็ลุ้นแทบตาย แต่พอวันนี้ เราสอบติดแล้ว เราก็ต้องตั้งใจเรียน เราอย่าท้อนะคะ ก็คือสิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้กำลังใจตัวเองให้มากๆ มันจะผ่านไปได้ทุกอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ